อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่
อยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนบอก
มาจากไหน
บอก
จังหวัดไหน อ่านึกอยู่ เดี๋ยวรู้คำตอบแล้ว ยี่สิบสี่ เราต้องเอารถไปจอดข้างในวัดเลย
วันนี้น้องได้มาเห็นพี่แพรรีกับตา เอฟ ซี จากฝั่งลาว สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เขากับพาน้องมาลีมาเที่ยวที่วัดครับ พาน้องเขามาเที่ยวที่วัดสะเกตหรือว่าวัดที่เขาทองครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องขึ้นไปเบิ่งน้ำกันอยู่ข้างบนสูงๆเนาะ ว่า ที่สูงทำใดแล้วก็ที่แตกต่างกันกับอยู่ประเทศผมอยู่อะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะ วันนี้เรากับพาน้องมาเที่ยววัดเนาะ เที่ยววัด
งามแท้
ใจกลางกรุงเทพเลยครับ
งาม
บรรยากาศสวยงามมาก ถ่ายให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู วันหยุดพาน้องๆมาเที่ยว สวยงามจริงๆพี่น้องเอ้ย
งามงาม
มาเที่ยวเด้อ วัดแห่งนี้นะ
ใครบอกเคยมาก็มาเที่ยวได้เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องสวยงามคัก
น้ำตก
โอ้โห
กับแดดอ่อน
เป็นอะไรเป็นอะไร
กำลังเคยมาในครั้งแรก งาม
คือบ้านเฮาบ่
มันมันแตกต่างกับวัดบ้านเฮา
แม่นบ่ป๊าดงามอีหลอ
สวยงามมากเลย พี่น้อง
ไปเจอค่ะ
พี่น้องบรรยากาศอยู่ในวัด มีไอตัวเนี่ย พ่นหมอกด้วยโอ้โห เย็นคัก
ต้นดอกย่างอันนั้น
ดอกอิหยังกุหลาบ
อุ้ยดอก
อันนี้ผมพาน้องมากับซ้ายแหละจะสิบสองโมงแล้วครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเริ่ม ไอเริ่มทยอยกลับไปเรื่อยๆเนาะ
จะมาแล้วเขาก็ยังจำได้ว่าพ่อเป็นอย่างไร
เอากลับมาถึงทางขึ้นขึ้นแล้วจะขึ้นไปข้างบนพี่น้องสวยงามมากเลยอ่ะ
นอกจากการกระทำแล้วก็เรื่องการพูด
โอ้โหไป ตามผมมาเลยครับ
การพูดนี่ก็สำคัญเหมือนกัน มารดาบิดานั้นก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าลูกควรจะเรียกท่านว่าอย่างไรก็แล้วแต่จะบัญญัติกัน เรียกให้เป็นที่เข้าใจกันแล้วก็แล้วกันว่าการเรียกอย่างนี้ เรียกด้วยความนอบน้อมเรียกด้วยความอ่อนโยน จะเรียกว่าคุณแม่ก็ได้เรียกว่าแม่ก็ได้ หรือจะใช้ใช้คำอื่นแทนก็ได้ แต่ข้อสำคัญก็คือการใช้วาจาให้เป็นที่ชื่นใจแก่แม่ ให้เป็นที่ชื่นใจแก่พ่อ อย่าว่ามารดาบิดาเลยแม้แต่คนภายนอก เขาก็อยากที่จะได้ฟังคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ท่านจึงเปรียบไว้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องวาจาอ่อนหวาน ไว้โดยประการต่างๆ
สวยงาม
แม้แต่สิงสาราสัตว์ก็ต้องการคำที่อ่อนที่หวาน ไม่ต้องการคำที่โอ้ห้า
ตื่นเต้นมากพี่น้องคลิปนี้ยิ่งตื่นเต้นกว่าคลิปอื่นๆอีก
ท่านไม่แสดงไม่ไม่ไม่ต้องการวาจาที่แสดงออกมา
มาเห็นป่ะ ฮะ
ด้วยความสักฉลาดหรือกล้าแข็ง
เอ้าบ่เคยเห็นอีกแล้ว
แต่บางคนก็กลับพูดไปว่าการที่พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้จะว่าไม่ใช่ว่า
สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยวัดนี้เนาะ
ในจิตใจนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเป็นคนที่ เป็นอย่างนั้นเองคือว่าจะต้องพูดอย่างนั้นแต่ใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งข้อนี้ ก็ควรที่จะฝึกจะหัดเอาไว้สำหรับมารดาบิดา
งามงามปูปลาแล้วก็มีปลาอยู่หลายชนิด
อย่าถือว่าจะพูดกับแม่อย่างไรก็ได้
หน้านี่นะใส่ถุงเลย
จะพูดอย่างไรกับพ่อก็ได้ ให้นึกว่าจะพูดกับพ่อใจทำให้ท่านเจ็บใจ
เหมือนเต่า
วาจาที่จะทำให้ท่านช้ำใจเจ็บใจนั้นมีมาก
มานี่ ฟองมานี่
ไม่ใช่ว่าคำด่าทำอะไรหรอก
นี่เป็นทางขึ้นเนาะพี่น้องและอีกทางลงก็สิไปอีกทางหนึ่ง
เพียงแต่ว่าพูดอะไรออกมาแล้ว แสดงอาการให้เห็นว่ามารดาบิดานั้น
ที่นี่เขาสิพาน้องเดินขึ้นไป จุดสูงสุดของวัดนี้อะครับผม
ขาดคุณธรรมหรือน้ำตาไหลคำพูดของลูกของสำคัญก็ทำให้น้ำตาไหล
เนี่ย มะลิมานี่มา เห็นไหม
ก็ตรงกันข้ามบางทีพูดการกระทำแล้วออก
น้องเขาบ่เคยมา ขอเสียง
ที่ชื่นอกชื่นใจก็
ห้องใหญ่มากเลย ดูด้วย เอาน้องเดือนไป น้องว่าเทิงจะได้ขึ้นไม่เนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
สืบต่อจากที่ได้พูดมาแล้ว
ยังบริสุทธิ์แค่นี้เด้อพี่น้อง
จะได้เป็นสิริมงคลเพราะ
ต้องขึ้นไปอีก
ขึ้นไป
ว่าการ
เดี๋ยว
จนชุด
ผม
สงเคราะห์
ถูกบ่
จะถ่ายให้ดูนะครับ
มันแดดเด้
บุตรกัญญา
นู่น
บุตรกัญญานั้น
โอ้โหสวยมากไ
ไป
ในภาษาบาลีท่าน
ไปกัน
ป
ไปเลย
ใช้คำว่าบุตรฐาระ
ลุย
ลุย
มีแล้ว เมื่อมีมารดาบิดาแล้วก็มีบุตรธิดา คู่กันมา และในขณะเดียวกัน ก็มี สามีภรรยาอีกคู่หนึ่ง ให้บริบูรณ์เท่าที่สามารถจะพึงทำได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราสุดวิสัยที่จะทำได้แล้วแล้วก็ไม่ทำสิงสาราสัตว์นั้นมีแต่แม่เท่านั้นจะเลี้ยงได้ ไม่เหมือนกับมนุษย์มนุษย์นี่มีทั้งพ่อทั้งแม่ บิดาที่ว่า
ดูดูพี่น้องความสูง
มารดาบิดาเป็นบุตรร่มโพร่มไทร
อันนี้เขายังขึ้นมาท่านสุดครับ
อุ้ย
โอ้กรุงเทพ
ที่ว่ามารดาบิดาเป็นบุตรร่มโพร่มไทรนั้น
แบบชัดเจนมากเลยครับพี่น้อง โอ้วันนี้พาน้องมาเที่ยวแดดครับแต่ว่ามีความสุข
เพราะว่า ไม่มีที่ใด
สุขกายสุขใจครับ
ที่จะให้ความร่มเย็นได้เท่ากับ
พอดีว่านักท่องเที่ยวเพื่อนกะ
มารดาบิดา มารดาบิดานั้นเป็นผู้ให้ความร่มเย็น
นักท่องเที่ยวเพื่อนกะเริ่มซ้ายแล้วเพื่อนกะ อันนั้นเนาะพี่น้อง
แม้จะยากจนข้นแค้นสักแค่ไหนเพียงใดก็ตาม
เพื่อนก็เลยทยอยกลับไปนำนะครับ แต่ว่ารอบเช้าบ่ต้องห่วงในคนหลายหลายครับ
แต่ก็พอสามารถ ที่จะให้ความปรากฏ
Do not take off your shoe.
ว่า
โอ้โหพี่น้อง
ลูก แม่มากกว่าลูกพ่อ
อันนี้ยังขึ้นมาบ่ทันสุดครับ
ก็มีเหมือนกัน
ประเทศไทยมองเห็นได้ ทั่วเลยครับ ทั่วใจกลางกรุงเทพเลยครับ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามารดาบิดานั้นมารดานั้น
โอ้โห เดินขึ้นมากอะ
เป็นผู้ให้ความ
โอ้โห
ลูกเรา
สวยงามจริงๆครับ จุดที่สูงที่สุด
โบราณช้างช้างเลี้ยงลูกด้วยนม ลูกช้างนั้น
สูงคักสูงแน่
แก่ลูก
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นแก่ลูกที่ให้เกิดเป็นความรู้สึก พออยู่ที่อกของแม่บางที ก็
นี่คือใจกลางกรุงเทพนะครับพี่น้อง คือวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่สูงที่สุดนะครับ สวยงามครับสวยงาม
หิตายะ สุขายะ เชิญรับพลังจิต
ตอนนี้น้องมะลิ กำลังไหว้พระ
สาธุ เชิญรับ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสา
ทำไมสูงอย่างนี้
พี่น้องครับ ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวข้างล่างนะครับ อันนี้เราอยู่ในจุดที่ว่ายังบ่ทันได้สูงสุดครับของวัดนี่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวไส้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สวยงามมากครับประเทศไทยมองเห็นได้ชัดเจนเลย
สวยงามค่ะ อุ้ยงามเนาะ งามงาม งามงามอู้เต็มกับไกล
ผมจะมาถ่ายทุกมุม ที่จุดสูงๆให้พี่น้องได้ รับชมกันเนาะบางที พี่น้องคนไทยแท้ๆเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะบ่ได้กลับมาประเทศไทยหลายฟ้าหน้าปีเพิ่นก็ได้เห็นคลิปนี้ก็ คิดว่าเมืองไทยก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่ม ประมาณเที่ยง อากาศก็เลยแบบร้อนๆขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งดูยิ่งสวยงามประเทศไทย บ่แพ้ชาติใดในโลกเลยพี่น้องบ่ต้องไปดอกเกาหลีญี่ปุ่นครับมาประเทศไทยนี่แหละครับ มาเที่ยวอยู่ประเทศไทย ค่ารถค่าล่างก็ถูกๆครับ สี่ห้าสิบบาทก็ได้ไปรอบกรุงแล้ว มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ เต็มเลย
ตอนนี้ น้องมะลิกำลังไปไหว้พระนะคะ
พาน้องมาไหว้พระรับพรพี่น้อง ให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้วัฒนธรรมเนาะอยู่ประเทศไทยเพิ่น นักท่องเที่ยวมาหลายครับพี่น้อง นี่เขาก็ขึ้นมาฮอดชั้นหรือว่าใกล้ที่สูงสุดเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาน้องไป ชั้นหรือว่าสูงสุดของวัดนี้เนาะ
ขณะนี้ยัง ตื่นเต้นและมาขึ้นไปหอช่วงที่ตื่นเต้นได้
พาน้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมเนาะการเข้าวัดเข้าวาอยู่ประเทศไทยเนาะประเพณีของบ้านเพิ่นก็ก็สิใกล้เคียงกันกับบ้านในกับบ้านผมคือกันกับทางฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราสิพาน้องไปชมบรรยากาศข้างบนเนาะแล้วก็ชมวิวสูงที่สุดในประเทศไทยที่ได้แนมเห็นทั่วเบิดเลยมุมมุมของกรุงเทพนะพี่น้องพาไปเบิ่งนำกัน เพราะว่า คนไทยอยู่ต่างประเทศก็เพิ่นก็อยู่อยู่พุ่นแหละเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะเพิ่นบ่ได้มาแบบว่ามาอยู่มามาเที่ยวอยู่ไทยหั้นนะเพิ่นไปแบบปักหลักปักฐานอยู่พุ่นก็เพิ่นก็ได้เห็นคลิปนี้ก็เพิ่นก็สิได้รู้ว่าประเทศไทยเนาะ พัฒนาแล้วก็เจริญไปฮอดใจเนาะ ก็ พี่น้องตามผมไป ลุย มาถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ พี่น้องเห็นบ่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ทางขึ้นไซนี่นะเพิ่นเขียนบอกไปเฮาสิไปตามนั้นโลด
พาน้องเรียนรู้วัฒนธรรม
ป๊าดโต พี่น้องเอ้ย สูงคักสูงแน่อีหลี นี่แหละเพิ่นฮ้องว่ามรดกโลกจริงๆเลยครับพี่น้อง สวยงามอีหลีพี่น้อง
เออเรียน
อันนี้คือแบบ จุดสูงสุดเลยเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พาน้องขึ้นมาจุดสูงสุดเลยครับพี่น้อง อันนี้คือจุดสูงสุดแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติไหลมา เพื่อสิมา ดู แล้วก็มาเที่ยวเนาะพี่น้อง สวยงามอีหลีสร้างได้แนวใดเนาะ องค์เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาครับพี่น้อง อันนี้ผมถ่ายมุมสูงให้ทุกคนดูก่อนนะครับ มองเห็นเบิดเลยประเทศไทย น้องก็เดินรอบไปองค์พระเจดีย์ครับพี่น้อง บรรยากาศก็แดดแต่ว่าก็อุ่นกายอุ่นใจเนาะได้มาวัดแห่งนี้ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ พี่น้องขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าสู่ว่าจังซั่นจังซี้อย่าสู่ดราม่ากันเด้ออันนี้เนาะเงินพี่น้องก็สิเห็นอยู่บ่เนาะก็มีทั้งเงินกีบมีเงินทั้งเงินไทยเนาะเพิ่นก็อันเอามาปักอันทำบุญในนี้เนาะมีเบิดมีเงินครับพี่น้องมีเงิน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 จีนหรือเงินอันหยังผมก็บ่รู้คือกันเนาะให้น้องไอ้ทำบุญเนาะพี่น้องได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเพิ่นลาวกับไทยก็ศาสนาพุทธเดียวกันเนาะจดชื่อดูชื่อตัวเองเขียนเป็นอยู่บ่ให้น้องจดชื่อเข้าไปในผ้าโอ้ยพี่น้องเขียนเป็นภาษาลาวให้น้องอันมาตีไอ้ฆ้องเนาะอ๋อสุขกายสุขใจพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวก็ได้เนาะน้องก็มีความสุขที่ได้พาน้องมาวัดวาอารามเนาะอยู่ในประเทศไทยก็เป็นประเทศเดียวที่ว่าอยู่ประเทศไทยก็ศาสนาพุทธคือกันเนาะพี่น้องถือศาสนาพุทธ
ภูมิจะไม่ใส่ทางนั้นอยากที่
ฆ้องใหญ่มากเลยครับพี่น้อง
ภาคเพียรพยายามประการเดียวประการที่สองต้องมีความขยันอดทนเมื่อพูดอย่างนี้ก็รู้ทันทีความขยันต้องมีความอดทนมีความขยันต้องมีขันติแต่วิริยะและขันติสองก็อยู่
สวยงาม วัดนี้ร่มเย็นมากเลยครับพี่น้อง
แต่ก็จริงแต่ว่าไม่ต้องมาเป็นอย่างเดียว
ลงมาข้างล่างเนาะ
เหมือนกับคน
ตรงนี้จะเป็น
และประการที่สามวางเรื่องการการค้าขายการค้าข
ต้น ต้นโพใหญ่ครับ
ไปซื้อหน่อย
ที่มาของวัดนี่เนาะอาจสิเกี่ยวข้องกัน อันนี้เราก็บ่รู้คือกันพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พอลงมาข้างล่างก็มันก็สิมีแต่ต้นไม้ ดู พี่น้อง มีแต่ต้นไม้เนาะ สวยงาม เหมาะสำหรับแบบถ้าผู้ใดอยากมาถ่ายรูปถ่ายหยังก็ มาเด้อพี่น้องคักสถานที่หม้องนี้เนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะที่ไปที่มาของวัดนี้นะ เป็น แบบใดผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ พี่น้องครับไอ้ไอ้นี่คืออัน คือคือคือแบบใดเนาะแบบว่าอันเพิ่นนั่นเฮ็ดรูปปั้นแบบนี้หั้นนะ ผมก็บ่รู้คือกันว่ามีรูปหยังรูปแร้ง กับรูปกาเนาะ เป็นจั่งใด ม่วนบ่
ร้อน ม่วนแหละ
พี่น้องพาอั่น
อากาศมันร้อน
การมันฮอด ก็ คลิปนี้ผมก็สิ จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าก็ผมก็สิมาถ่ายแล้วก็สิพาน้องไปเที่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าสิพาน้องกลับไปประเทศลาวกลับไปเรียนหนังสือเนาะ มื้อนี้เราพาน้องมาที่วัด สะเกษหรือว่าวัดภูเขาทอง เป็นจั่งใดบรรยากาศ
มันร้อน ม่วนแต่ร้อน
แล้วก็คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมแหน่เด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมะลินำ
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวไซแหน่เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมาริสาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้อง ได้มาเบิ่ง อ่าบ๊ายบาย
บาย